หวังว่าเวลากามเทพจะเป็นละครที่สร้างความสุขนะคะ สร้างความอิ่มเอมใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าพวกเราทุกคนจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ ยเอาอย่างน้อยๆวันนี้ได้คำไปอยู่ในคอนเสิร์ตหลายคำแล้วนะ
ครับผม
เนี่ย ที่ชาร์จแบตเอ่ยอะไรเอ่ยบรรยากาศ
ที่ชาร์จแบต
moment เอ่ยเก็บไว้นะ
ได้ครับผมเก็บไว้ครับแต่ว่าล่าสุดผมเพิ่งทำที่ชาร์จแบตหาย
บูมลูก โอเคมีใครมี power bank เหลือไหมคะ แบ่งให้น้องสักนิดนึงน้องสักก้อนหนึ่ง
ขอบคุณครับ ไม่แบบพอพูดถึงที่ชาร์จแบตผมก็แบบแบบนึกขึ้นได้ว่า ไม่เคย
บูมพี่เข้าใจว่าน้องเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนซื่อแต่น้องไม่ต้องมา
ใช่ น้องอยากแบ่งปัน น้องอยากแชร์ค่ะ
น้องอยาก
น้องอยากแชร์
น้องอยากแชร์อ่ะพี่ทอยอยากบอกอะไรกับแฟนๆหน่อยไหมคะ
ก็ จริงๆก็ขอบคุณนะครับ เป็นคำที่ไม่พูดไม่ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่แบบ moment เมื่อกี้ทั้งตอบคำถามหรือว่าทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยผมดีใจที่แบบทุกคนเปิดโอกาสให้เราไปอยู่ในความทรงจำของทุกคนมากกว่า ก็ขอบ
นี่ไง
และอีกหนึ่งในความทรงจำของเรานะคะปรบมือดังๆให้กับ
She come back แล้ว Hi สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอมาแบบไม่กลัวเหมือนทุเรียนเลยเนาะ
มารักค่ะมารัก
<laughs> นี่วันนี้แฟนๆต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมากเลยอะแล้วเธอผู้สั่งมาเธอมาจากไหน
ไป fitting กองละครกันมาค่ะ แล้วก็ดื้อบึ่งมานี่เลยตอนแรกนึกว่าไม่ทัน
อ่ะถ้าอย่างนั้นคำถามต่อไปเธอมูวัดไหนเอาย
อุ้ยแรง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 
อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่ให้การต้อนรับละครเรื่องเวลากามเทพที่ดีเยี่ยมมากขนาดนี้คะ
ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ คือมันเหมือนกับว่าพวกเราหายเหนื่อยเลยอะหายเหนื่อยเลยจริงๆ จากที่พวกเราตั้งใจทำงานกันในทุกๆซีนทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าหายเหนื่อยมากๆ แล้วก็ได้กำลังใจกลับมาเยอะมากค่ะ
ไอระหว่างที่ไอพูดอะตีอะกับทอยอะเมาไอ
เรียกทำไมพี่ไอ้
ห้ามแล้วนะว่าอย่าไปนินทาพี่เขา
แจมเลย
ทำไม
ไม่เจอซิดนานคิดถึงเลย
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่
บอกแฟนๆหน่อยสิว่าสองคนนี้หลังกล้องแสบขนาดไหนไอ
เออ พี่ไอซ์ว่าไป
อ่ะเดี๋ยวนะ มีใครไม่แสบบ้างดีกว่า จริงแต่น้องๆทุกคนน่ารักน่ารักมากค่ะในกองคือแบบเราทำงานกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยอะสนุกมาก
อย่าเรียกน้อง นี่เขาก็เป็นนักแสดงรุ่นใหม่แถวหน้า
ๆเออเราเป็น gen
gen ใหม่เป็น new gen เขาก็เป็น
นี่
new gen เหมือนกันนะคะ
แล้วคุณยืนข้างๆคนที่ร้องเพลงที่เมื่อกี้ร้องสดแล้วคุณเพราะมากด้วยนะ
ใช่ขอบคุณค่ะ
คือยืนยังกดดัน แล้วก็อีกอย่างที่อยากอัปเดตคือน้องบูมที่ชาร์จแบตหายไง
มีใครเจอบ้างไหมคะเอามาคืนน้องด้วยค่ะ
หรือว่านี้น่าจะเอาให้น้องกลับบ้านสักก้อนสองก้อน
ครับผม
โทษคือเราก็อยากจะแชร์
ขอบคุณที่ประชาสัมพันธ์ครับ ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้นะคะก็ถือว่าขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่มาในงาน Meet&Greet ในวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงท้ายแล้วถูกต้องไหมคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับผมใช่ครับผมก็
ใช่ค่ะ ช่วงสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าผมยังไม่ปล่อยให้เวลาหมดไปครับผมอยากใช้เวลาอยู่กับทุกคนให้มากที่สุด ถึงเวลาใกล้จะหมดแต่ว่าเรามาทำเวลา ให้ตรงกันดีกว่า
จริงเหรอ นี่คือไม่ใช่ว่าเป็นพระเอกแล้วก็พูดแบบคำหวานๆใดๆทั่วไปแต่มันต้องจับต้องเป็นรูปธรรมได้นะ
รอดูสิครับรอดูสิครับรอดู
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
อะยังไงล่ะยังไงล่ะ
ก็ ถึงเวลาแล้วเนอะ
ครับ
สอนใช่ไหม
ครับ
ก็
เช็คก่อนเช็คก่อน
ก้มดูที่เก้าอี้ตัวเองนะครับถ้ามีรูปของใครก็ได้รับของจากคนนั้นนะครับ
โอ้
นี่คือเซอร์ไพรส์นะคะที่เหล่านักแสดงมอบให้กับทุกๆคนค่ะ
รีบเปิด รีบเปิดหน้าร้าน
คือต้องบอกเลยว่าของที่พวกเราเตรียมมาเนี่ยเป็นของที่พวกเราเคยได้ใช้
ระวังด้วยครับระวังหัว
ต้องพลิกใต้เก้าอี้ค่ะ
ระวังหัวกันด้วยนะครับ
ของใช้ของเราจริงๆนะคะ
มีพี่
เป็นของรัก
เสื้อชมพูหัวกันให้
เออไม่แยกชิ้นเก้าอี้นะฮะมันซ่อนข้างล่าง
ระวังนะครับระวังด้วยครับ
อย่าขโมยเก้าอี้กันนะคะ
มีได้แล้วนะคะมีหลักฐานแล้วนะคะ
ได้แล้ ว
ใครที่ได้แล้ว
สามารถแบบสวิตช์สลับเมนกันได้นะคะ เหมือนมีคนเจอคนของมีคนเจอของตรีแล้วมั้ง
ขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะ
เรื่องของตรีนี่ไง
เจอทอยแล้ว เจอทอยแล้ว
เมนใครคะ เมนเขาอยู่แล้วนี่
นี่ของผมมาแล้ว
สบายเลยมาแล้ว ขอถาม
เฟิร์นของเฟิร์น
ของเฟิร์นมีไหมคะหรือว่าทีมงานลืมติดหรือเปล่าคะ อ๋อทีมงานติดนะคะ
เอาแปลว่ายังมีอีกหนึ่งท่านเหรอคะ
มีของตรีนุชี
เธอล้วงด
ยังเหลืออีกอันหนึ่งฮะ
ยังมีของตรีนุชอีกหนึ่งอันนะคะ
เฟิร์นยังไม่มาเลย
หาดีๆครับหาดี
หาดีๆนะคะ มีของตรีนุชอีกหนึ่งอัน
ๆ อีกหนึ่งอันตอนนี้นอกจากทุกคนเลิ่กลั่กแล้วทีมงานก็เลิ่กลั่กแล้วว่าฉันติดหรือยังวะ
มาแล้ว
เจอไหมคะ
เย้ แสดงความยินดีด้วยค่ะนี่คือเซอร์ไพรส์นะคะที่เหล่านักแสดงจากละครเรื่องเวลากามเทพนะคะได้แปะภาพเอาไว้ใต้เก้าอี้ด้วยเนี่ยเอาโชว์ให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงค่ะ นี่ และ สิ่งที่พวกเขา จะได้รับกลับไปนั่นก็คือเอาดารากลับบ้านเลยเหรอคะ โทษค่ะขอโทษค่ะ
พี่อุ้มครับพี่อุ้มครับผมแจกแล้วครับพี่ อุ้มครับ ผมแจกแล้วครับ อันนี้คือ
เดี๋ยวนี่คือก่อนแจกแล้วเลยเหรอ
แจกแล้วครับเอาก็คือก็พี่ให้แจกแล้ว
ขอโทษค่ะพี่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะคือหนูก็ตื่นเต้นแทนน้องๆนะทุกคนคือเหวอว่าอ้าวฉันแล้วฉันยังไปยังไงต่อ
ขอโทษครับ
นี่เขาเหมือนนัดกันมา
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
นี่เขาเหมือนนัดกันมาตอนแรกหนูว่าจะเอาหมวกมาแต่ว่ากลัวมันจะซ้ำก็เลยเอาแว่นกันแดดที่เป็นของรักของตัวเองมาให้ เพราะว่าแฟนคลับหลายคนรู้ว่าหนูชอบใส่แว่นติดแว่นกันแดดก็เลย้เอาแว่นกันแดดของตัวเอง
โอ ย ได้แว่นกันแดดของคนกลับบ้านประมือค่ะ
ใส่หน่อยได้ไหม
นี่ก็ เป็นหมวกที่
เออใส่
ใส่บ่อยมากครับ แล้วก็อาจจะมีค่าเมคอัพก็ไม่ใช่แต่ใส่บ่อยมากครับก็
ถ้าไม่เชื่อดูขี้เกลือยังขึ้น
เอามาให้นะถึงว่ามันจะไม่ได้มีมูลค่ามากแต่ก็เป็นหมวกที่ดีใส่บ่อยครับ
โอ้ย ก็ได้ไออุ่นจากพี่ตรีไปนะจ๊ะอ่ะอีกท่านหนึ่งสิ่งที่ได้จากพี่ทอยก็คือหมวกเหมือนกัน
หมวกเหมือนกันครับ
มีความพิเศษยังไงคะพี่ทอย
ก็ไม่ได้ซักมา10 กว่าปีแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อ
พูดเล่นพูดเล่นครับ ก็เป็นหมวกที่แบบคือผมผ่านการใช้งานจริงๆ แต่ว่าก็เป็นหมวกที่ชอบเหมือนกันก็
เพิ่งซื้อเมื่อกี้หรือเปล่าทอย เห็นก่อนแวะห้างก็แวะดูช้อปปิ้งอยู่นะ
ใครผ่านชั้นสองก็เดินปิดตานะครับเดี๋ยวจะเจอแบบนี้เลย
เห็นตลอดเลยทอยก็ใส่ประจำเลย
ใส่หมวกนี้เหรอ
ใส่แว่นอยู่
โอ้ย
มาเนี่ย
บอกเลยเวลาออกอีเวนต์ก็เสียเวลาไม่ต้องพูด
ก่อนที่นักแสดงจะตีกันนะคะ ปรบมือแสดงความยินดีให้กับผู้โชคดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ หมดนะคะ
มีไหมคะหมดแล้วค่ะ
เรามีเรื่อยๆตลอดเวลาจริงๆเลยนะคะ วันนี้นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ ขอเชิญนักแสดงทุกคนขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะขออนุญาตเก็บ moment ช่วงเวลาแห่งความทรงจำนี้เอาไว้ด้วยกัน พี่ๆช่างภาพสามารถ move มาตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะถ่ายเซลฟี่หมู่ด้วยกันค่ะทุกคน ไปค่ะ
ขอ mini heart หน่อยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ทำดีมากดี
อ่ะเดี๋ยวขอกล้องอย่างเป็นทางการบ้างนะคะ เห็นด้านหลังใช่ไหมคะ เย้ วิดีโอนะคะภาพเคลื่อนไหวนะคะ ถ้ายิ้มแข็งก็จะแห้งๆหน่อยไม่ได้นะคะ 1 2 3 เย้ พูดว่าเวลากามเทพพร้อมกันนะคะ